สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อลงลึกในประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือเรื่องสิทธิมนุษยชนในเรื่องน้ำแล้วก็การสุขาภิบาล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะอิงจากข้อมูลของ Sanitation and Water for All หรือ เอส ดับเบิลยู เอ นะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจหลักการสำคัญสำคัญ แล้วก็เอ่อแนวทางปฏิบัติจริง ๆ ผ่านกรอบของ เอส ดับเบิลยู เอ นี่แหละครับ
อืม ค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ เพราะมันเชื่อมกับหลักการของ เอส ดับเบิลยู เอ โดยตรงเลย ทั้งเรื่องการไม่เลือกปฏิบัติ การมีส่วนร่วมความรับผิดชอบอะไรพวกนี้
ใช่ครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูหลักการแรกกันเลยดีกว่า ความเท่าเทียมและการไม่เลือกปฏิบัติ อันนี้เอกสารคนเน้นมากว่าต้องไปดูให้ลึกเลยว่าทำไมคนบางกลุ่มถึงเข้าไม่ถึงบริการซ้ำ
ค่ะ อย่างกลุ่มคนจน ผู้หญิง หรือว่าเอ่อชนเผ่าพื้นเมือง ผู้พิการ คนที่ต้องย้ายถิ่นฐาน
ๆ หรือแม้แต่คนที่อยู่ไกลๆ หรือเจอภัยพิบัติ อุปสรรคมันไม่ใช่แค่ไม่มีเงินจ่ายอย่างเดียวนะครับ
จริงค่ะ บางทีมันเป็นเรื่องนโยบายหรือข้อกำหนดที่เอ่อเหมือนจะกลางๆ แต่จริงๆแล้วมันกีดกันคนบางกลุ่มไปโดยไม่ตั้งใจ
เช่นอะไรได้บ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่น การที่ต้องมีเอกสารสิทธิ์ที่ดินเพื่อจะขอน้ำประปาในชุมชนแออัดอะไรแบบนี้นะคะ คือบางคนเขาก็ไม่มีเอกสารตรงนั้นจริง ๆ
อ๋อ ครับครับ ซึ่งก็น่าสนใจมาก เพราะเอกสารชี้ว่า อันนี้มันเป็นผลมาจากเอ่อช่องโหว่ในนโยบาย การวางแผนหรือการลงมือทำที่อาจจะลืมคิดถึงกลุ่มเปราะบางไป หรือบางทีก็กีดกันเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักการใหญ่ที่ว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเป๊ะเลยนะคะ แต่การจะทำให้เกิดขึ้นจริงได้เนี่ยมันต้องมองลึกลงไปถึงโครงสร้างปัญหาพวกนี้เลย
ครับผม ซึ่งมันก็นำมาสู่หลักการถัดไปเลย ก็คือการมีส่วนร่วม
ค่ะ
คือถ้าอยากแก้ปัญหาให้ตรงจุด ก็ต้องให้คนที่เขาเจอปัญหาโดยตรง โดยเฉพาะกลุ่มที่เข้าไม่ถึงบริการเนี่ย ได้เข้ามามีส่วนร่วมแบบจริง ๆ จัง ๆ ในการตัดสินใจ
ไม่ใช่แค่เรียกมาฟังเฉยๆนะคะ แต่ต้องให้เขาร่วมคิด ร่วมออกแบบร่วมตรวจสอบด้วย
ใช่ครับ คือต้องมีเสียงในสนามจริง ๆ เอส ดับเบิลยู เอ เขาก็พูดถึงบทบาทในการสร้างความไว้วางใจระหว่างทุกฝ่ายด้วย
แล้วเรื่องนี้ก็จะโยงไปถึงการเข้าถึงข้อมูลด้วยค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ข้อมูลนี้หมายถึงข้อมูลอะไรบ้างครับ
ไม่ใช่แค่ข้อมูลเรื่องสิทธิอย่างเดียวนะคะ แต่รวมถึงข้อมูลแผนงาน งบประมาณ หรือแม้แต่คุณภาพบริการต่างๆ ด้วย
อืม ครับ
แล้วข้อมูลเนี้ยก็ต้องทำให้มันถูกต้อง เข้าใจง่าย แล้วคนทั่วไปต้องเข้าถึงได้จริง ๆ ด้วย อาจจะต้องหาวิธีสื่อสารที่มันเอ่อสร้างสรรค์หน่อยเพื่อให้ไปถึงกลุ่มชายขอบจริง ๆ
เข้าใจเลยครับ แล้วพอมีส่วนร่วมมีข้อมูลแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีเรื่องความรับผิดชอบตามมา ถูกไหมครับ คือต้องมีกลไกให้ตรวจสอบได้จริง
ใช่ค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่ารัฐบาลหรือผู้บริการเนี่ยต้องรับผิดชอบนะ ถ้าเกิดมีการละเมิดสิทธิขึ้นมา หรือว่าบริการมันไม่ได้มาตรฐาน
ๆ ซึ่ง เอส ดับเบิลยู เอ เขาก็มีกลไกตรวจสอบรับผิดชอบร่วมกัน Mutual Accountability Mechanism มาช่วยตรงนี้ด้วย
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกสองหลักการที่น่าสนใจนะคะ คือการทำให้เกิดผลเป็นลำดับขั้น progressive realization
ครับ
กับการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเต็มที่ maximum available resources
อันนี้หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือเขาเข้าใจว่าการให้ทุกคนเข้าถึงน้ำสะอาด สุขาภิบาลเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลา คือทำไม่ได้ปุบปับทันที
ครับ
แต่รัฐจะอ้างว่าเอ่อรอไปก่อนไม่ได้ ต้องเริ่มทำเลยทันที แล้วก็ต้องแสดงให้เห็นด้วยว่ามีแผนจริง ๆ มีงบประมาณรองรับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับกลุ่มที่เสียเปรียบที่สุดก่อน
อ๋อ คือจะมาบอกว่าไม่มีงบลอยๆ ไม่ได้ ต้องแจกแจงได้ว่าพยายามเต็มที่แล้วจริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ต้องมีหลักฐาน มีการชี้แจงความพยายามด้วย
ๆ โอเคครับ ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการพวกนี้แล้ว ลองมาดูมาตรฐาน ห้า ข้อที่บริการจริง ๆ มันต้องทำให้ได้ตามหลักสิทธิมนุษยชนกันบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าต้องปรับให้เข้ากับบริบทของแต่ละที่ด้วย
ค่ะ
ข้อแรกเลยก็คือความเพียงพอ availability อันนี้ก็ตรงไปตรงมา คือต้องมีน้ำในปริมาณที่พอใช้ ไม่ใช่แค่มีก๊อก แต่ต้องมีน้ำไหลด้วย
ใช่ค่ะ แล้วคำว่าเพียงพอนี่ก็ต้องดูเรื่องความต่อเนื่องด้วยนะคะ รวมถึงต้องมีการจัดการทรัพยากรน้ำดีๆ โดยเฉพาะเวลาที่มันมีความเสี่ยงขาดแคลน
ครับผม ข้อ สอง คือการเข้าถึงได้ accessibility ทุกคนต้องเข้าถึงบริการได้จริง ๆ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน สภาพร่างกายเป็นยังไง
ควรจะเข้าถึงได้ในบ้านเลยยิ่งดี หรืออย่างน้อยก็ในโรงเรียนที่ทำงานหรือที่สาธารณะใกล้ ๆ
แล้วก็ต้องเข้าถึงได้ทางกายภาพด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าต้องปีนป่ายไปตักน้ำไกล
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้ก็ต้องออกแบบให้เหมาะสมกับทุกคน รวมถึงผู้สูงอายุผู้พิการด้วย
ๆ ครับ ข้อ สาม อันนี้สำคัญมาก ความสามารถในการจ่าย
affordability
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย
คือค่าบริการต้องไม่แพงเกินไป จนกระทบความสามารถในการซื้อของจำเป็นอื่น ๆ อย่างอาหารหรือยา
ใช่ค่ะ อาจจะต้องมีบริการฟรี หรือมีกลไกช่วยเหลืออุดหนุนสำหรับคนที่รายได้น้อย หรือกลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษ
แต่ก็ต้องหาจุดสมดุลกับความยั่งยืนของบริการด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ นี่เป็นความท้าทายเลยว่าจะทำยังไงให้มันไปด้วยกันได้
ต่อมาข้อ สี่ การยอมรับได้ acceptability อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
ก็คือบริการต้องสอดคล้องกับวัฒนธรรม ต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ด้วยค่ะ
อ๋อ อย่างเรื่องน้ำต้องมีสีกลิ่นรสที่คนรับได้ สุขภัณฑ์ก็ต้องออกแบบเหมาะสม ถูกสุขอนามัย
ใช่ค่ะ รวมถึงการจัดการเรื่องสุขอนามัยประจำเดือนสำหรับผู้หญิงด้วย ก็อยู่ในมิตินี้เหมือนกัน
ครับ และสุดท้ายข้อ ห้า คุณภาพ
Quality
อันนี้ก็ชัดเจนครับ
น้ำต้องปลอดภัยดื่มได้ ใช้ในบ้านได้ สุขภัณฑ์ก็ต้องปลอดภัยถูกสุขลักษณะ ป้องกันการสัมผัสสิ่งปฏิกูล แล้วก็ต้องมีที่ล้างมือด้วยสบู่ด้วย
ซึ่งมาตรฐานทั้ง ห้า ข้อนี้มันต้องไปด้วยกันหมดเลยนะครับ จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปก็ไม่ได้
ใช่แล้วค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ทั้งหลักการทั้งมาตรฐาน เอส วี เอ เขาก็พยายามเอามาปรับใช้ผ่านกรอบการทำงานของเขา ทั้งตัวองค์ประกอบหลัก building blocks แล้วก็พฤติกรรมความร่วมมือ collaborative behaviors
เพื่อให้เกิดการทำงานร่วมกันจริง ๆ สร้างระบบที่มันยั่งยืน แล้วก็ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ
ถูกต้องค่ะ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาจริง ๆ
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่าการมองเรื่องน้ำและการสุขาภิบาลผ่านมุมของสิทธิมนุษยชนแบบที่ เอส ดับเบิลยู เอ นำเสนอนี่ มันไม่ใช่แค่เป้าหมายสวยๆ ที่ตั้งไว้ปลายทางนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนเออแนวทางเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการลงมือทำเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงน้ำและสุขาภิบาลได้อย่างแท้จริง เป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่อง ต้องใส่ใจเรื่องความเท่าเทียม การมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบตลอดเวลา
ค่ะ มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อนะคะ จากเอกสารนี้ คือในขณะที่เราเน้นย้ำว่าสิทธิในการเข้าถึงน้ำและสุขาภิบาลเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆ
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็มีความท้าทายเรื่องการลงทุน
ครับ
ที่เอ่อบางทีมักจะไปเน้นในพื้นที่ที่อาจจะสร้างผลตอบแทนทางการเงินได้ง่ายกว่า
อ๋อ ครับ เข้าใจได้
แทนที่จะไปเน้นกลุ่มที่เปราะบางที่สุด หรือเข้าถึงยากที่สุดจริง ๆ คำถามก็คือว่า แล้วเราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างความจำเป็นที่ต้องทำให้บริการมันยั่งยืนทางการเงินได้ กับภาระหน้าที่ที่เราต้องทำให้สิทธิขั้นพื้นฐานเนี้ย มันเป็นจริงสำหรับทุกคนโดยเฉพาะคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังสุด
อืม เป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก ๆ เลยนะครับ ว่าจะทำยังไงให้มันไปด้วยกันได้จริง
ใช่ค่ะ นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ยังต้องการคำตอบที่สร้างสรรค์มาก ๆ เลยค่ะ